คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ มาพบมาพบกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาวัดป่าดงย่างไงนะคะ แอดก็มาพ้อคุณแม่อาลี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามตัวเลขแนวทางนะคะ จากคุณแม่อาลี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านก็ถามหานะคะ คุณแม่อาลี่หรือว่าคุณป้าดวงเฮงนะคะ
ญี่ปุ่นแล้ว โอ้เพราะว่าหมู่ผมบ่ได้นั่นแหม่ผมไป บ้านดอนเสืองนะพ่อวัน วันนี้เป็นผาป่าเนาะบ่แม่
ป้าป้า
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ป้าป้าก็ยังมาทันได้มาเบิดอยู่เดี๋ยวนี้นะต้องเพิ่นสิต้องเพิ่นสิมามือวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดเพิ่นสิมาร่วมกัน
บ่
อ๋อ
นะ อันนี้เขาก็ได้แค่ครึ่งของเพิ่น
โอ
ที่
้
แต่ยอดใหญ่เพิ่นสิมายอดมาช่วงระยะวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
มีการฉลอง
จังไดเขาคือผาป่ามาหลายสายหลายทางแต่เพิ่นมีผู้โชคดีบ่คือจังได
โอ้ยมันก็มีล่ะเพิ่นว่าเพิ่นหังเพิ่นนั่นบ่ได้
บ่ บ่
เพิ่นก็บ่อยากให้มันดังเนาะ
บ่อยากให้ดังแต่ว่าหังดังแล้วเดี๋ยวนี้
เออ อืม
เนื้อบ่ดังดอกจักหน้อยพุ่นละให้ให้ให้โตยอดขึ้นซะก่อน
อืม
ยอดจัดเพิ่นจะเอาขึ้นซะก่อน
อ๋อ
เพิ่นก็สิปิดยอด
มื้อนี้เขามื้อนี้มาจากสายผาป่า
โอ้ยนับบ่ได้
นับบ่ได้รวมเป็นเงินเท่าไหร่ครับแม่ลี่ครับ
มันก็ได้แปดแสน แปดแสนแปดเอ่อแปดแสนเก้าหมื่นเท่าไหร่ล่ะ แต่ว่ายอดที่แรกๆมันเอาถ่ายมันศูนย์สี่หกนะ
อืม
ยอด
ยอด
ยอดยอดของเพิ่นน่ะ
ยอดยอดแรก ๆ สุดนี่ศูนย์สี่หก
ยอดยอดที่แรกๆ
ศูนย์สี่หก
จ้ะ
อืม
บาทนี้ก็ ตัวยอดแท้ว่าท่านได้ได้
โอ้
ยอดแท้ แต่ว่าแต่ว่าส่วนสูงของเพิ่นน่ะเพิ่นจะเว้าว่าเจ้าจะเทียคือสองเก้า
บ่
เก้า
ยี่สิบเก้า
ยอดเจดีย์บ่ครับ
ยอดยอดชัดสูงยอดจะดีนะ
ยอดฉัตรยอดฉัตร
ยี่สิบเก้าเมตรบ่
ยี่สิบเก้าจุดเก้า
ยี่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า
ยี่สิบเก้าจุดเก้า
จ้ะ
เพิ่น เพิ่นย้ำแต่ตัวนั้นบ่ครับ
ย้ำตัวนั้น งวดงวดว่างานกะ พวกโยมอหย่างน่ะ ไปขนหินขนทรายลง รถน่ะหนึ่งเก้า
โอ้
สี่หนึ่งเก้าอู้
โอ้
กันฝนอยู่เบดมือเบดเว้นเรียกออกหนึ่งเก้าวัน
เออ ๆ ๆ
ได้หลายปานใดบัดนี้
เออ
ก็บ่ได้หลายปานใดดอก
แม่ลี่
เออ
ที่
ได้พอได้กินได้ท่าน
<laughs> บ่ได้กินได้ทาน
ก็ได้กินได้ท่าน
เอาละพ่อแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
พ่อจังใด
ขอถามตัวเลขก่อนจ้ะยังบ่ทันบ่ทันได้ตัวเลขอยู่ค่ะ
เจ้าสิพ่อได้จังใดขอยก็มาเจ้าสิมาเจ้าสิมาเจ้าสิมาพ่อว่าได้นี่แม่เจ้าต้อง
ตัวเลขของคุณแม่ไหมค่ะ ตัวเลข
พ่อแล้วล่ะล่ะ
ตัวเลขของแม่ไหมค่ะ
ให้ไป
ตัวเลขของแม่
ถ้าตัวแม่มากนะแม่มากสามเก้า
สามเก้า
สามเก้าสองเก้านี่ละโอ้ยบ่แมน
สามเก้า
สามหา
สองเออสามห้า
สามห้า
พ่อเพียสามเก้าเก้าเด้อพี่น้อง
สามห้า
เราเอาเพียเขาเอาทับเครื่องสามเก้าสาม
ถ้าโตซื้อแล้วนะมีสามห้ากับ สามห้ากับเอ่อสองหกสองเก้านี่แหละเพราะว่าเลข
ดังๆเลยครับ
สามห้าสองหกสองเก้า
อาจารย์เพิ่นเอา แต่ว่าเลขเลขมาเนี่ยเจ้าของมักหา
แล้วบัดนี้
มาค่ะ
มักหา
เลขไหมค่ะแล้วมีล็อกของแม่บ่ค่ะ
จ้า มี
ขอเบิ่งได้บ่ค่ะ เพราะว่า
โอ้ยมันบ่ได้เอามานำเลยอยู่เฮียน
บ่ได้เอามาบ่ โอ้เพราะว่ามีคนให้มาตามล็อก
เว้าแล้วนั่น
อยู่เฮียนอยู่เฮียน
นำ อยู่บ้านติ
คือติดต่อมาบ่ได้บ่ได้พ้อกันโดนถือมาทุกงวดบ่
บ่ สู้งวด
ทุกงวด
แต่ว่าบางงานพลิกดิคันพลิกงวดหนึ่งแล้วมันจะเข้า
บ่
งวดบางงานมันออกมันเป็นเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าของตุ่มมาสั่นกันเลยกลับไปเนี่ยเล็กน้อย
ตุ้มตุ้มเก้าหนึ่งบ่
ตุ่มเก้าหนึ่ง
อ๋อ มันออกหนึ่งเก้า
งวดนี้ในเราบ่มีดอกสามหาแต่ว่ามันเป็นลาง
บ่ มีแต่สามเก้าบ่
อืม
มีสามเก้ามีแต่เก้าสาม
อืมที่ที่ที่ตัวที่ตัวเจ้าเว้าผิด
มีเก้าสามสามเก้าสองเก้าเก้าสองให้หรอกคือรถเลขสองเก้าเก้าสองฝันดี
อืม สองเก้าเก้าสอง
แล้ว
เราให้เลยให้ยายผู้หนึ่งเราไปเสี่ยง ไปเสี่ยงให้นายยายป่านนี้เราได้ไปเสี่ยงเราป่านมาได้หนึ่งเข่าหวดบักใหญ่
อืม
แสดงว่าเขาแล้วเลขเขาแล้ว
คนนั้นเราเราเสียงเลขเขาแม่นบ่
จ้ะ จ้ะยายนั่นเราเสี่ยงเลยแล้วว่าแม่แม่ฝันดีแล้วทันซื้อร้อยฉันแล้วว่าเขาเรียกอาจารย์
ตัวใดค่ะ
เก่า
สองเก้า
สูงยอดยอดชัดยอดเจดีย์
ยอดชัดความสูง ยี่สิบเก้า
ความสูงจากเจดีย์นะ
ค่ะ
มันที่จักเม็ดก่อนล่ะยี่ยี่สิบเก้าจุดเก้า
ค่ะ
อืม
เราเพิ่นก็ย้ำดูเว้าดูแม่นบ่
อืม
เก้า
ค่ะ
อืมอืมถ้ากันซื้อน้ำมาตลอด
เก้า
ค่ะ
ยังมาทันออกเลย
ค่ะ
ก็บ่แน่นี่มันอาจจะออกงวดนี้เลขของเพิ่น
เลขที่คุณแม่มาคือสามห้า
พ่อหรอ
อืม
กับสองเก้า
อืม
และเลขล็อกของคุณแม่
มันก็มีสองสองเก้า
ที่เล มีสองเก้า
มีสองเก้ากับอันกับตัวใดล่ะกับสองแปดก็มีเด้อ
แล้ว สองเก้าสองแปดในล็อกมันบ่ค่ะ
ให้เรา แต่ว่าแม่มักเนี่ยมักตีหาหาตัวใส่โลด
เลขมาหาบ่ค่ะ
มันใจ
หารักใดหารักใด
มันใจ หาลักหน่วยโลด
หน่วย
ลักหน่วย
หาหลักหน่อยหาใส่เอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ลักสิบมีสองกับแปดกันแม่มักสองกับแปด
เพราะว่างวดนั้นแม่ก็ว่าเจ็ดมันบ่ค่ะ
เออ
งวดที่เฮาพอกันอยู่วัดกุนแฮเนาะ
แม่เขามาตลอด
เลขคุณแม่คัน
เขามาตลอดแต่ว่ามันก็เออ
เลขลักนี่ถูกทุกงวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้
หาตัวใส่
มันมันมันมาในลักษณะที่แบบว่านั่งตั้งฝันแน่ตั้งมันมาเข้ากับของพระอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอยากให้มันดังเนาะเพิ่นก็ว่าเอออย่าพึ่งเลยบาดนี้เออเมื่อวานนี่มีเด็กน้อยมาฟ้อนอยู่นี่ ปูมาเข้า
หืม
ปูมาเข้า
เด็กน้อยมาแต่ไสจ้ะ
เอานังนั่งล่ำเด็กน้อยมาฟ้อน
บ่
ค่ะ
ก็เลยขอก็เลยเว้าว่า เอาเป็นหยังคือให้ลูกกับหลานเมื่อยนอนลงแกก็ฟ้อนแหมเอาเป็นหยังคือฟ้อนปูคือฟ้อนปูดีใจบ่ก็เลยแต่งขันขอขมาเพิ่นเพิ่นก็เลยยกมือขึ้น เอาคันแม่นปู่อีหลีก็ให้ดังคือวัดอื่นแหน่เป็นหยังก็เลยว่าพะโล้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็ยกมือขึ้นสองนิ้วแล้วก็มายกขึ้นสามนิ้ว
หือ
แล้วก็มายกขึ้นห้านิ้วสองสามห้า
ตา
สองสามห้า
โอ้
แปลเอาแล้ววะเพราะว่าเห็นเรายกมือขึ้นเนาะเด็กน้อย
ค่ะ กะเบิ่งมือเนาะจ้ะ
เออ ก็เลยว่าโอ้ยปู่ได้ยินแต่ทางเพิ่นดัง วัดเฮาก็ดังนะเป็นหยังปู่ก็เลยว่าให้ดังแหน่เด้อปู่ให้ออกตัวนี้เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
สิได้สร้างเนาะจ้ะเพิ่นก็มาสร้างมากินมาทานนำเนาะ
ก็จังว่าโอ้ยเป็นจังบุญแม่ก็ใกล้ก็พากันโซกันอยู่ดิแต่ว่าเขาเจ้าก็ฝันดีอยู่เด้เอาเลขตัวนี้ไป
ค่ะ
สองสามห้า
ยกขึ้นรอบแรกสองแล้วก็มาสามแล้วก็มาห้าหมู่บ้านเป็นเด็กน้อยมาล่ำ
จ้า จ้า แล้วเพิ่นก็ยิ้มเลยบัดนี้เพิ่นก็ยิ้มก็ป้อนจีบมือแล้วก็เว้าก็ขอเพิ่นมันก็ออกโลดแหม
ค่ะ
แต่งกันก็ออกโลด
สองสามห้ามันเข้ากับเลขในใจเจ้าบ่แม่ลี่
เข้าตัวสามหามากคือหยัง
ที่
ซื้อแต่ต่องวดพู้น
สามหาสองหาเพราะว่าแม่ว่า
ซื้อสองห้า
หลักหน่วยเลขหามาแน่นอน
แม่ซื้อแต่ต่องวดสองห้าสามห้าแล้วก็สองเก้าแต่ว่าก็ฝันดีแต่ว่าเลขล็อกแม่มั่นใจว่ามันเข้า
เลขล็อก
อืมเพราะว่าแม่ฝันฝันในลักษณะเก่าแต่กี้งวดว่างหันแม่บ่ฝันโอ้ยเลขงวดนี้สามารถสิบ่ออกเขาเนาะมึงดูบ่ออกอีหลีแหมฝันบ่บ่ฝันคือคือคือสิได้จั่งซี้แหม
อยากเห็นแต่น้อเนาะค่ะ
อืม
งวดนี้ฝันดีเลยคิดว่า
สำหรับเลขแม่ลี่มักเนาะ
คิดว่าปู่เพิ่นอืมอืม
มักแล้วกินใจแล้วคือสามห้าอืมแต่ว่า
อืม อืม สามห้าสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยนะเราซื้อไปเลย
สามห้าสองห้าหนึ่งห้าสามสองบอกไว้ในบ่ล่ะ
อืม เอา
สามสองห้า
อืม เดี๋ยวเลขสามตัวล่ะแล้วจะไปให้ยายแล้วเสี่ยงอีกเลขสามตัวแต่ว่าแต่ว่ายายเรามั่นใจแล้วเด้เลขสองเก้า
อืม
ค่ะ
แล้วว่าบนเรามั่นใจว่าบนสองเก้าเราเราฝันว่าได้หนึ่งเข่านะ
เพิ่นเพิ่นมั่นใจสองเก้า
อืมเอาก็สิมีสอง
ค่ะ
เออเออ
เก้าสามห้า
อืมสองห้าอืมสองห้าหนึ่งห้าติดห้าเนี่ยแม่นโลดมาก
นี่เนาะ สองเก้าสามห้าสองห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้า
หาหลักหน่วยเนาะ
ห้าล่าง
หาล่างหลักหน่วยที่แม่มั่นใจนี่
อืม
เพราะว่ามันก็เข้ากับล็อกกับเลขมา เลขมาหา
ในล็อกมีสองห้า
ในล็อกมีสองหา
บ่มีสามห้าแต่ว่ามันเป็นบนนี่ล็อก
แต่
แต่ว่ามันส่วนมากมันจะเข้าบนเข้าล่าง
ค่ะ ค่ะ
จังว่าแล้วก็จังโทรเอานำแม่ก็ได้
ครับ
เลขล็อกเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่ามีคนนั่น
อืม
ให้ตามเลขล็อกแม่อยู่เพอเมื่อนั้นเห็นแล้วก็
ถูกซุงวด
แม่นจ้ะ
มีงวดว่างั้นล่ะคันมันผิดเทื่อหนึ่งแล้วมันก็เข้า
ค่ะ แต่ว่างวดก็บ่แม่นผิดดอกค่ะเลขล็อกมันเก้าหนึ่ง
อืม เออนั่นล่ะมันผิด
แต่ว่ามันออกหนึ่งเก้า
ใช่ <laughs> ก็เลยว่าโอ้เสียดายฮะหรือโตนซุมผู้เฒ่ามันซื้อนำบ่ถูก
ก็
อืม
ก็ให้เพิ่นกลับไว้ล่ะดีที่สุดแม่
อืม
แต่ว่าเลขแม่นี่บ่อยากให้กลับเพราะว่าเลขมันมักมาตรงๆแม่นบ่ค่ะ
เลขล็อกล่างก็มี ของแม่ เขาว่างั้นกับเขาดิเขากลับพร้อมทั้งบนทั้งล่างแหม่โอ้ยจะได้ทีมของเจ้าของไปเอาของผู้อื่นบัดนี้มาคิดเบิ่งแล้วโอ้เศร้าๆว่าเอาของผู้อื่นเอา
เนาะ
โอ้สำหรับเลข
ของเจ้าของ
ค่ะแต่เสียดายเนาะค่ะเนาะ
สำหรับเลขแนวทางของมารีนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็ลองเบิ่งวันนี้
อืมลองเบิ่งงวดนี้หามันเป็นจังบุญเนาะอืม
ค่ะ
มารี
อืม
เดี๋ยวเพื่อ
หาเป็นจังบุญอืม
แม่นจ้ะ
แนวทางตัวเลขของมันมารีเรา
แต่ว่าเลขลักมาน่ะบ่ท่านแม่จำบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อนั้นเห็นน่ะมันเป็นอันมันเป็นเลขล็อกแล้วมันเป็นใบเนาะที่แม่เขียนให้เนาะ
เลขล็อก อันที่เอาให้โตเมื่อนั้นเด้เขาเปาะนี่หันทั้งบนทั้งล่างนี่นั่น
เอามือนั้นเข้าอีหลีจังว่าคนบอกให้ตามแม่
เออ
สองเก้าเราอยู่ใส่เนาะเดี๋ยวสองเก้าพี่น้อง
เมื่อที่พ่ออยู่วัดกุดแห่น่ะ
นี่เด้อตัวหนึง
ก็เลยป๊าดจิ
แม่รีมาก
หนูไปจะไปหยิบตะหยิบลอตเตอรี่เนาะแม่ก็เลยว่า
จ้ะ จ้ะ
สองเก้า
ให้ซื้อติดเจ็ดเนาะ
ถือให้ท่านนี่กับใครนะโอ้ยเพิ่นได้ตึมมาวัด
ตัวแม่รี่มากอีกตัวหนึ่งนะครับ
จ้ะ
สองเก้า
อืม
แล้วก็สามห้านะครับแอดของบอลงทุนนะครับ
ค่ะขอบคุณแมรี่เด้อค่ะที่
จ้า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 
เว้าให้ฟังแบ่งปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
จ้า คันบ่ถือกับบ่ว่ากันเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นจังบุญอืม
ขอให้พี่น้องโชคดีครับถูกหวยแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากแม่อาลีป้าดวงเฮงถูกหวยทุกงวดนะคะเพิ่นกะได้แนวทางแบ่งปันแนวทางมากก็จะมีสอง สาม ห้านะคะ สอง เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้าและสาม ห้านะคะ ตัวเลขที่แม่อาลีเพิ่นมักก็คือสาม ห้าและสอง เก้าเนาะค่ะ และเพิ่นก็บอกว่าเลขมานะคะเลขมากก็คือหาเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มั่นใจนะคะว่าวิ่งหาหรือว่าจะว่าวิ่งหาหลักหน่วยนะคะกับหนึ่งหาสองหาสามหาสี่หาคือศูนย์หอดเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าหาหลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมและยอดผับปลานะคะ ยอดผับปลาเพิ่นกะให้เพิ่นกะว่าได้สี่หกนะคะสี่หกหกสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดกะจะนำตัวเลขของคุณป้าดวงเฮงนี่แหละค่ะหรือว่าแม่อาลี่นะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกยาวาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ